สวัสดีค่ะ วันนี้ทางทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามิน มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นการไลฟ์ที่สนุกสนาน และเรียกเสียงหัวเราะ พร้อมรอยยิ้มให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว และเป็นการไลฟ์สดขายโลชั่นทาตัว และน้ำหอมของแก้มบุ๋มและพี่พีท และในส่วนของลูกวรรณภา หรือนายหญิงแห่งคูบอนที่มาในครั้งนี้ คือสวมเสื้อยืดสีขาว และกระโปรงสั้นสีชมพู เรียกได้ว่าสวยบาดตา น่ารักบาดใจสุดๆ และก็มีบางช่วงบางตอนที่กามินได้เปิดกล่องสุ่มลาบูบู ตุ๊กตาที่กำลังเป็นกระแสของเมืองไทยในตอนนี้ ที่แก้มบุ๋มและพี่พีทได้นำมาให้ พอเปิดมาตัวแรกก็ได้ตัว secret เลยทำเอากามินและแก้มบุ๋มรวมถึงทุกๆคนตกใจมากๆ เพราะว่าไม่ใช่ใครๆ จะเจอได้ง่ายๆ ขนาดแก้มบุ๋มเองยังยอมรับว่าเปิดเป็นร้อยกล่องแล้วยังไม่เจอเลย และหลังจากนั้นได้มีบางช่วงที่กามินได้สวมบทเป็นวรรณภาที่มีหนุ่มชาลีชวนไปกินข้าว และยังได้บอกว่าฉันรักคุณ จนทำเอาชาลีนั้นเสียอาการหนักมาก และบอกว่าคุณอย่าเอาความจริงมาพูดเล่นสิ และกามินได้พูดว่ารักคุณตบท้ายทำเอาแฟนคลับนั้นฟินจิกหมอนไปตามๆกัน และเรียกได้ว่าแสดงได้น่ารัก น่าเอ็นดูสุดๆ เรียกเสียงหัวเราะจากแฟนคลับได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว และในระหว่างที่ไลฟ์กามินได้ไปเข้าห้องน้ำและตอนนั้นเอง พี่หมีวิ่งตามกามินไปไวมาก จนทุกคนนั้นแอบตกใจ คิดว่าพี่หมีเป็นอะไร ดีดตัววิ่งตามไปอย่างไว จนทำเอาแฟนคลับนั้นอดแซวกันไม่ไหว อาทิเช่น หมีตามไปอารักขานายหญิงแห่งคูบอลแล้ว แทบไม่ต้องสืบแล้วค่ะ ว่าใครคือนายหญิง น้องหมีน่ารัก รักหมีจังเลย และก็มีบางช่วงที่กามินได้ออกมาเต้นตาม TikTok คนหนึ่ง ซึ่งกามินนั้นแกะท่าได้ไวมากๆ และเต้นตามได้แบบน่ารัก น่าเอ็นดูสุดๆ เรียกได้ว่าทำอะไรก็น่ารัก ดูสวยไปหมดเลย และในตอนท้ายแก้มบุ๋มได้มีการแซวชาลีว่า ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเธอถึงหลง ทำเอาชาลีนั้นรีบพาเปลี่ยนเรื่องและชวนปิดไลฟ์ทันที และในตอนท้ายนั้น พี่พีทได้เข้ามาปิดไลฟ์นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ให้ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ